พระเอกของสาวแมทหนุ่มเพียงคนเดียวโผล่คอมเมนต์แมทหลังจากที่เจอกระแสอั้มพกค่ะ กรณีที่สาวแมทเองออกมาตัดสินใจชี้แจงเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะ โดยเจ้าตัวเองนั้นก็ยอมรับว่ามีการจับมือจริงค่ะ แต่ว่าไม่ได้เป็นการจับมือกันในเชิงชู้สาว ซึ่งงานนี้นั้นนะคะหลายคนก็เข้าไปคอมเมนต์เพียบเลยค่ะ หลังจากที่เจ้าตัวออกมาเปิดเผยโพสต์นี้ไป ต่อมาเป็นวันเกิดของสาวแจนพัฒมนค่ะ น้องสาวสงกรานต์แมทภีรนีย์ออกมาโพสต์ข้อความระบุว่า Happy Birthday แม่แจนคนดีค่ะ ด้านพระเอกคนดังกล่าวที่เป็นคนเดียวเข้ามาคอมเมนต์แมทภีรนีย์ท่ามกลางดราม่าแบบนี้ก็ไม่ใช่ใครที่ไหนค่ะ เกรทวรินทร์พระเอกเริ่มช่องของแมทภีรนีย์นั่นเองล่ะค่ะ